การหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจาย มีหลักการคือเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน นำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกัน โดยเริ่มลบจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับค่ะ งงกันไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวไปดูกันในแนวทางการทำแบบฝึกหัด 2.3 ไปกันเลยค่ะ แบบฝึกหัด 2.3 การหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจาย หลักการนะคะบอกว่าให้เรานั้นเขียนเลขในหลักเดียวกันให้ตรงกัน จากนั้นจึงเริ่มลบจากหลักหน่วยที่อยู่ทางขวามือก่อน แล้วค่อยๆขยับไปทางซ้ายมือคือหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับค่ะ หลักหน่วยในข้อที่ 1 คือ2ลบ1เหลือ 1 ค่ะ9ลบ7เหลือ 2 ค่ะ2ลบ1เหลือ 1 ค่ะ3ลบ3เหลือ 0 และ3ลบ1เหลือ 2 ค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับข้อนี้คำตอบคือ 21,000 โอ้ย ไม่ใช่แล้ว 21,121 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 22,418 ลบ 10,215 เริ่มลบจากทางขวามือนะคะ หลักหน่วย 8ลบ5เหลือ 3 ค่ะ 1ลบ1เหลือ 0 4ลบ2เหลือ 2 2ลบ0เหลือ 2 และสุดท้ายหลักหมื่น 2ลบ1เหลือ 1 ค่ะ และคำตอบของเราข้อนี้ก็คือ 12,203 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 74,660 ลบ 30,000 ข้อที่ 3 74,660 ลบ 3,550 เริ่มลบจากหลักหน่วย 0ลบ0เหลือ 0 ค่ะ 6ลบ5เหลือ 1 6ลบ5เหลือ 1 4ลบ3เหลือ 1 7 ไม่มีตัวลบดึงลงมาเลย และคำตอบของข้อนี้ก็คือ 71,110 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 59,187 ลบ 58,700 เหมือนเดิมค่ะ เริ่มลบจากหลักหน่วยที่อยู่ทางขวามือ 7ลบ7เหลือ 0 8ลบ0เหลือ 8 1ลบ0เหลือ 1 9ลบ8เหลือ 1 และ5ลบ5เหลือ 0 0 ที่อยู่ข้างหน้านี้เราไม่นิยมนำมาเขียนนะคะ เราจะไม่อ่านว่า 01,180 เพราะฉะนั้นพอลบกันเหลือ 0 แล้วตัวที่อยู่ทางซ้ายมือสุดเนี่ย เราจะไม่นำมาเขียน คำตอบของเราข้อนี้ก็เลยเป็น 1,180 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 8 ลบ 5 เหลือ 3 9 ลบ 7 เหลือ 2 9 ลบ 6 เหลือ 3 8 ลบ 1 เหลือ 7 และสุดท้าย 4 ลบ 1 เหลือ 3 ค่ะ คำตอบข้อนี้ก็เลยเป็น 37,323 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 39,321 ลบ 24,110 เหมือนเดิมค่ะ หลักการคือต้องลบจากทางขวามือหรือว่าหลักหน่วยก่อนนะคะ เป็นหลักที่น้อยที่สุดเลย 1 ลบ 0 เหลือ 1 ค่ะ 2 ลบ 1 เหลือ 1 3 ลบ 1 เหลือ 2 9 ลบ 4 เหลือ 5 และสุดท้าย 3 ลบ 2 เหลือ 1 ค่ะ ข้อนี้จึงตอบ 15,211 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 แสดงวิธีหาผลลัพธ์ โจทย์ไม่แสดงวิธีในแนวตั้งมาให้แล้วนะคะ ไม่เขียนให้ หน้าที่ของเราคือจะต้องเขียนนำโจทย์มาเขียนในแนวตั้ง โดยเลขโดดในหลักเดียวกันจะต้องเขียนให้ตรงกัน จากนั้นจึงเริ่มลบจากทางขวามือหรือว่าหลักหน่วย ซึ่งเป็นหลักที่น้อยที่สุดค่ะ ข้อที่ 1 4,773 ลบ 2,470 หลักหน่วยค่ะ 3 ลบ 0 เหลือ 3 7 ลบ 7 เหลือ 0 หลัก 10 นะคะ ต่อไปหลักร้อย 7 ลบ 4 เหลือ 3 และหลักพัน 4 ลบ 2 เหลือ 2 ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ 2,303 ต่อไปข้อที่ 2 25,477 ลบ 23,450 7 ลบ 0 เหลือ 7 ค่ะ 7 ลบ 5 เหลือ 2 4 ลบ 4 เหลือ 0 5 ลบ 3 เหลือ 2 และสุดท้าย 2 ลบ 2 เหลือ 0 0 ที่อยู่ด้านหน้าไม่ต้องนำมาเขียนเป็นคำตอบนะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือ 2,027 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 18,448 ลบ 18,448 ลบ 2,400 เขียนให้ตรงหลัก แล้วมาเริ่มลบกันจากหลักหน่วยที่อยู่ทางขวามือค่ะ 8 ลบ 0 เหลือ 8 4 ลบ 0 เหลือ 4 4 ลบ 4 เหลือ 0 8 ลบ 2 เหลือ 6 และ 1 ไม่มีตัวลบดึงลงมาเลย คำตอบข้อนี้คือ 16,048 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 77,812 ลบ 77,602 เขียนให้ตรงหลักแล้วก็เริ่มลบจากหลักหน่วยที่อยู่ทางขวามือก่อนเลยนะคะ 2 ลบ 2 เหลือ 0 ค่ะ 1 ลบ 0 เหลือ 1 8 ลบ 6 เหลือ 2 7 ลบ 7 เหลือ 0 7 ลบ 7 เหลือ 0 ค่ะ เลข 0 ที่อยู่ข้างหน้า 2 ตัวนั้นไม่ต้องนำมาเนาะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ 210 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 เติมเลขโดดที่หายไป จำได้ไหมเอ่ย มันเป็นการหาตัวที่ไม่ทราบค่านั่นเองนะคะ 5,406 ลบด้วยตัวที่ไม่ทราบค่า จะได้ 4,203 นั่นคือตัวตั้ง ลบด้วยตัวไม่ทราบค่า เท่ากับผลลัพธ์ วิธีการหาตัวนี้นะคะก็คือตัวตั้ง ลบผลลัพธ์ เท่ากับตัวไม่ทราบค่า อันนี้คือวิธีแรกนะคะ วิธีแรกที่อยู่ในลักษณะของแบบนี้ ที่โจทย์อยู่ในลักษณะแบบนี้ วิธีที่2ค่ะ ถ้าโจทย์อยู่ในลักษณะของตัวไม่ทราบค่า ลบด้วย ตัวลบ เท่ากับผลลัพธ์ วิธีการหาคำตอบก็คือ ตัวลบ บวก ผลลัพธ์ เท่ากับตัวไม่ทราบค่าค่ะ ทีนี้เราก็มาหากันเลย เราก็จะได้ข้อที่1 เมื่อเราหานะคะ เราจะได้ว่ามันอยู่ในรูปแบบนี้เนาะ ตัวตั้งลบผลลัพธ์ ลบตัวไม่ทราบค่าเท่ากับผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาคำตอบออกมาคือ ตัวตั้งของเราคือ 5,406 ลบด้วยผลลัพธ์ค่ะ 4,203 6 ลบ 3 เหลือ 3 0 ลบ 0 เหลือ 0 4 ลบ 2 เหลือ 2 5 ลบ 4 เหลือ 1 เพราะฉะนั้นคำตอบที่เป็นตัวไม่ทราบค่าของเราก็คือ 1,203 อ้าวมันจริงไหม เราก็ลองมาลบดู 6 ลบ 3 เหลือ 3 0 ลบ 0 เหลือ 0 4 ลบ 2 เหลือ 2 5 ลบ 1 เหลือ 4 นะคะ ก็จะได้คำตอบไป เสร็จแล้วข้อที่ 2 ข้อที่ 2 อยู่ในรูปของตัวไม่ทราบค่า ลบตัวลบเท่ากับผลลัพธ์ เข้าสู่เงื่อนไขอันที่ 2 ตรงนี้นะคะ เข้าสู่เงื่อนไขตรงนี้ เราก็จะได้ว่าจะหาคำตอบโดยการนำตัวลบ คือตัวนี้นะคะ ตัวลบ บวกด้วยผลลัพธ์ จะได้เป็นตัวไม่ทราบค่า ครูมุกก็จะบวกเลยนะคะ 2 บวก 0 ได้ 2 3 บวก 0 ได้ 3 6 บวก 3 ได้ 9 4 บวก 4 ได้ 8 ค่ะ จริงหรือเปล่า มันจริงหรือเปล่า เราก็ไปดูกัน 2 ลบ 2 เหลือ 0 3 ลบ 3 เหลือ 0 9 ลบ 6 เหลือ 3 8 ลบ 4 เหลือ 4 ค่ะ จริงเหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 อยู่ในเงื่อนไขข้อแรก คือตัวตั้งลบตัวไม่ทราบค่าเท่ากับผลลัพธ์ การหาคำตอบก็จะต้องเอาตัวตั้งลบผลลัพธ์ 67,385 ลบผลลัพธ์คือ 2,340 จะได้ตัวไม่ทราบค่าออกมา 5 ลบ 0 เหลือ 5 8 ลบ 4 เหลือ 4 3 ลบ 3 เหลือ 0 7 ลบ 2 เหลือ 5 และ 6 ก็ดึงลงมาเลย เติมลงไปค่ะ 65,045 เราก็มาลองลบดูอีกทีค่ะ 5 ลบ 5 เหลือ 0 8 ลบ 4 เหลือ 4 3 ลบ 0 เหลือ 3 7 ลบ 5 เหลือ 2 และ 6 ลบ 6 เหลือ 0 ดังนั้นจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 นี้ ตัวไม่ทราบค่า ลบผลลบ ลบตัวลบ ข้อที่ 4 ตัวไม่ทราบค่า ลบตัวลบ เท่ากับผลลัพธ์ แต่ตัวลบของเราก็ยังมีตัวไม่ทราบค่าติดมาด้วย ดังนั้นเรามาดูกันค่ะ เราพิจารณาไปทีละตัวก็ได้ค่ะ ตัวไม่ทราบค่าลบ0เท่ากับ1เพราะฉะนั้นตัวไม่ทราบค่าของเราก็ควรจะเป็น1ใช่ไหมคะ1ลบ0เหลือ1ต่อไปหลัก10ค่ะตัวไม่ทราบค่าลบ8เหลือ1ดังนั้นตัวด้านบนจะต้องมากกว่า8อยู่1ก็คือ9ค่ะ9ลบ8เหลือ1ต่อไป ตัวไม่ทราบค่าลบ7แล้วเหลือ2ตัวไม่ทราบค่าด้านบนก็ต้องมากกว่า7อยู่2 7 8 9ก็ต้องเป็น9 9ลบ7เหลือ2ต่อไปค่ะหลักพันตัวไม่ทราบค่าลบ3แล้วเหลือ0ตัวไม่ทราบค่าก็ต้องเป็นตัวเดียวกันกับ3ก็คือ3นั่นเอง3ลบ3เหลือ0เสร็จแล้วข้อที่4ตัวไม่ทราบค่าลบตัวไม่ทราบค่าแล้วเหลือ1จะเป็นอะไรก็ได้ที่ห่างกันอยู่1ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็น2กับ1 3กับ2 4กับ3 5กับ4 6กับ5 7กับ6 8กับ7 9กับ8ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณมุกจะเลือกตัวที่น้อยแล้วกันคือ2กับ1 2ลบ1ก็เหลือ1เขาบอกดอกจันว่าคำตอบมีหลากหลายนะคะก็จบลงไปแล้วสำหรับแบบฝึกหัดที่ 2.3 เป็นการลบโดยที่ไม่มีการกระจายนะคะการหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายจบลงไปแล้วถ้าเด็กๆคนไหนสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจสามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้ใต้คลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ